นะครับ อันนี้ก็คือน้ำตกแม่ยะ วันนี้ มากันสองคนครับ กับนโสครับ นี่ครับเอ่อพระเอก ในท้องเรื่อง ใน น้ำตกใหญ่มาก มาเที่ยวกันสองคน